สบายดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็สิมาหา อ้าว มิวกี้ก็มาเลย มาพี่ มาสวัสดีทางหน้าพี่ สวัสดีดังกล้อง ไว้ลูกไว้ เพิ่นสิเลยพี่น้อง เพิ่นสวัสดี เน่ๆๆ มิวกี้ก็อยากเข้ากล้องนะพี่น้อง สวัสดีจ้าป้าลุง เอา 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 หงายหลัง สวัสดีจ้าอีกรอบหนึ่งไหม มิวกี้ อ่านไปเร็ว นี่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  ใช้ป้าลุงเด้ สวัสดีจ้าป้าลุงเลยไหม ป้าก่อน อันนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นบมืองามๆ ลูก สวัสดีจ้า เริ่มหากวน หากวนพริกปลาแดกเลย มื้อนี้ก็สิมากินส้มหมากกะแซว หรือว่าหมากแซว เออ ยุ้มพบแม่ อย่าลิ้นนะ มันสิเปียก มีทีแล้วพี่น้อง คอยว่าสิมาตำแจ่วผงแล้วนี่ เมื่อกี้ก็มากวนอยู่ เอาอะ แซวดองพี่น้อง เพราะว่ามันห่วงอะ หมากสดมันยำนี่ ได้มาจากอัน บ้านพ่อคอยน่ะ เพิ่นไปยามแม่เพิ่นเมื่อวานน่ะ ยามแม่ย่า งานเข้าอีกแล้วข่อย เปียกไปชุดหนึ่งแล้วมื้อเช้านี่ จะเป็นหมากลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย เปียกไปชุดหนึ่งแล้วข่อยก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วอาบน้ำให้แล้วก็ถ่ายชุดนี้ให้ เปียกอีกแล้วบัดนี้ เบิ่งนะ ให้ดื้อเบิ่ง น้ำล้างมือสิแสบดากดอกจังหน่อยนะ เออ น้ำล้างมือก็บ่ยังบัดนี้ แม่ว่าสิตำแจ่วผงกินกับหมากกะแซวนี่พี่น้องนี่ แต่ถ้ากินดิบมันสิ กินสดๆ มันสิเปรี้ยวกว่านี้ แต่อันนี้ก็บ่เปรี้ยวปานใดพี่น้อง พอดีกินจิ้ม จิ้มกับพริกเกลือ จิ้มกับแจ่วผงเนาะ มิว อุ้ย น้ำย้อยสะสะฮะ เปียกว่าได้ส่งเสื้อฮะ ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย อย่าสิมากวนแม่แล้วมันอย่าไปกินได้มั่ง กินบ่ได้ได้ไหน มันสิคาคอ อย่าไปเฮ็ด ไปกวนคาตั้งกล้องข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ห่านตารางนั่นแหละ มาเด้อพี่น้อง ได้เวลากินแล้ว ถ้าหมากดิบมันหมากสดๆ มันที่เฮายังบ่ดองค่ะ จ้ำกินกับแจ่วปลาแดกนี่แซ่บเลยพี่น้อง ไอ้ทานมาข่อยหมักเลย ข่อยหมักหมากสดมันมากกว่า แต่นี่ไปดองก็แล้วแต่คนหมักแซ่บไปอีกแบบ สองสไตล์ ยามนี่มันห่วงเนาะ อันนี้ก็จะเก็บดองแต่ช่วงแล้งบางหัน หน้าแล้งบางหัน ปีนี้ก็จะว่ามันหมากบ่ดกพี่น้อง เพราะว่าฝนมันบ่ดีมันหมากบ่ดก แถวบ้านข่อยบ่ได้มีแต่หมากมัน มีแต่อยู่ภูมันเกิดตามแบบว่าตามถงตามทามหยังนะ ต้องแห่นกินพี่น้อง เม็ดมันยาวๆ แห่นกินยากกว่าเนื้อมันหลุดออกยากกับมันในมัน หาหยัง พูดหยังพูดเหรอครับ
ไก่
อันพาสาวแพท พามิวกี้ลงตาราง เพิ่นอยากลงตาราง บอกน้องแพรว่าเอาโทรศัพท์มาเปิดกูดูมิวกี้เบิ่ง โทรศัพท์เก่าค่ะ กับเอาไก่มันเนี่ย น้องแพรวมาหาปิ้งไก่อยู่ครัว แล่ไก่บีบของเล่นเนาะน้อง มันบ่ได้ส้มนะพี่น้อง เวลาเฮากลืนลงไปแล้วมันหวานๆในคอ ข้อยก็เลยกินได้หลายแน่นี่ ถ้าเป็นหมากสดมันนี่ เคิ่งหนึ่งของจานก็บ่เบิดซ้ำ อันนี้ก็บ่เบิดแล้ว เพราะมันใส่จานไว้เนาะ น้องแพรวเพิ่นมักกิน หมากสดนะ ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วนะพี่น้อง ถ้าดองความเปรี้ยวมันลดลง ขออนุญาตนะพี่น้อง ถ้าบ่แห้นแล้วมันบ่ได้กิน ถ้าหมากดิบมันยังแห้นยาก ขนาดดองยังแห้นกินยากมาก ข้อยอยากได้เปรี้ยวกว่านี้จักหน่อย หมากแซว ต้องการเปรี้ยวๆกว่านี้ อันนี้มันยังออกหวานๆเด้พี่น้อง เปรี้ยวนิดเดียว ถ้ากินหมากสดๆ หาสิเปรี้ยวเกินไปโพด เปรี้ยวเปรี้ยว เมื่อยจิตเมื่อยใจนำ แม่กินส้มหยังก็บ่แล้ว ฮ้องแม่อ้ายอ้าย พาวลงมา ลงมาถ่ายเสื้อผ้าใหม่ให้แป๊บเดียว ไปหลิ้นน้ำขี้สีกอีกเลย สกปรก บักด้า บักด้ามันออกได้เด้ มันสิออกนำบักด้าเด้ ออกแท้ๆ แดดๆ นี่ไปเมือ มักเผลอแป๊บเดียวก็บ่ได้ จะได้ไปหลิ้นนั่นหลิ้นนี่หลายสุดแล้วนี่ มาไวๆ มันเหม็นได้หา น้ำขี้สีกได้หา เท่าได๋สุดเลย
ห้อยไว้ในนี่เด้
มันมึนคัก
ห้อยไขประตูเข้าไปแล้วสิเห็นดอก ในห้อยกกเสาข้างใน
อย่าไปกวนมันดุกดิก ให้มันหลิ้นผู้เดียวมันหา ปะ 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 ไปล้างกะโตปะ จักเทื่อแล้วล้างกะโตมื้อนี้ ถิ่มอะ เออ เออย่าง จักเทื่อแล้วล้างกะโตนี่
ให้หลิ้น
อยู่เทิงกะบ่หลิ้น ตะล่างเปื้อนๆนี่ พาขึ้นมากินนม ชุดที่ 4 แล้วนี่ หลิ้นแต่แนวสกปรก เชื้อโรคนะ อาบน้ำให้แล้วได๋นี่ อาบน้ำสองสามเทื่อแล้วมื้อนี้ กิน ฮ้อน แล้วบ่ได้เอาพัดลมมาเปิดให้เพิ่น ตะล่างมันเปื้อนก็เลยบ่อยากเอาลงไปผูก ตั้งแต่มื้อฝนตกรินพู้น แต่มื้อหน้าผัดยังไคมันเย็นเนาะ บัดมื้อนี้กับมื้อวานนี่มันอ้าวเด้ เขาบอกเพิ่นนอน เอาพัดลมมาเป่า เพิ่นว่าปลั๊กไฟเสียบออกมาไว้ หัดจักสินอนบ่นอนแหละ อันนี้ก็ได้ บางมื้อก็ 11 โมงกว่า บางมื้อก็ 12 โมงเพิ่นนอน ให้นอนกินนมไปก่อน ชีวิตแม่น้องอ่อนพี่น้องเอ้ย กินหยังกะบ่แล้วย้อนเพิ่นฮ้องเอกเอก ลงไปหลังจากที่เพิ่นหลิ้นน้ำในกะมังนะแม่นบ่ ลงไปล้างกะโตให้ ใส่เสื้อผ้าให้ แล้วไปหลิ้นขี้สีกอีก ขี้สีกก็คือน้ำสกปรกที่แบบว่าเฮาล้างถ้วยล้างจาน เฮาเทลงไปเด้พี่น้อง เอ้า กินนม กินเบิดบัดนี้ก็ดุกขวดนมถิ่มแล้วก็ลุกโพแล้วนี่ ตาใสปานพี่สัง มันฮ้อน เจอแม่จ่มไปยกใหญ่หลับเลยพี่น้อง คิดว่าสิบ่นอน เพราะว่าอันนี้มันกะ 11 โมงกว่าแล้วเนาะ หลับแล้ว ขวดนมกินนมเบิดเลย ดูดขวดเปล่าอยู่ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ตัวแสบก็หลับเด้อพี่น้อง ตื่นมากะบ่ฮู้สินอนได้ส่ำใด ต้องไกวตลอดเนาะ บางมื้อกะเป็นชั่วโมง มื้อกะบ่ฮอด บางมื้อกะแป๊บเดียวได้ดอก 10 นาที ตื่นมาก็เตรียมรับมืออีก จนค่ำ จนเพิ่นเข้านอนตอนค่ำพู้นแหละ บางมื้อก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มีมื้อน่ะเพิ่นนอนกลางเว็นหลายแน่ เพิ่นก็นอน 4 ทุ่ม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลายตาบ่พี่น้อง ไกวอู่ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง